ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอนำเสนอ เจ็ดสัญญาณบ่งชี้คุณก่อหนี้เกินตัว คุณผู้ฟังครับ ยกมือหน่อย ใคร ช้อปออนไลน์เพลินจนเกินยับยั้งบ้าง แม้จะสุขทุกครั้งที่ได้แกะกล่อง แต่โปรดระวังว่าของแถมแสนทุกข์ มารูปแบบก้อนหนี้ที่มาแบบไม่ได้ตั้งใจ และเพื่อเป็นการสกัดกั้นการใช้จ่ายไม่ให้เกินไปกว่านี้ ลองมาสังเกตตัวเองกันหน่อยครับว่า เราเริ่มแหย่ขาข้างหนึ่งสู่การเป็นหนี้เกินตัวแล้วหรือยัง หนึ่ง ไร้เป้าหมายการใช้เงินคือตัวก่อหนี้ชั้นดี คุณผู้ฟังครับ หากไม่เคยคำนวณรายได้กับรายจ่ายเมื่อหักล้างกันแล้ว ไม่เคยวางแผนเงินเหลือเก็บต่อเดือน ไม่เคยแบ่งสัดแบ่งส่วน ค่าใช้จ่ายรายเดือนว่าหมดไปกับอะไรบ้าง ถือเป็นการไร้เป้าหมายที่น่ากลัว เพราะเป็นการกระตุ้นให้เรามีนิสัยพร้อมจ่ายเร็ว แบบไม่คิดหน้าคิดหลัง พอกพูนหนี้ทุกเดือนแบบไม่รู้ตัว สอง จำไม่ได้ด้วยว่าตัวเองมีหนี้เท่าไหร่ แวบไม่ใช่ไหลของการเริ่มผิดวินัยทางการเงินร้ายแรง หากไม่เคยสนใจหรือรับรู้ว่าภาระผูกพันต้องชำระหนี้สิ้นเดือน ได้แต่รูดบัตรเครดิตจ่ายไปตามบิลที่เรียกเก็บเท่านั้น มารู้อีกทีก็สะดุ้งเฮือก ชักหน้าไม่ถึงหลังเข้าแล้ว หรือเมื่อโดนทวงหนี้ทางข้อความ ทางโทรศัพท์ หรือใบแจ้งยอดหนี้ในกล่องไปรษณีย์ที่มาพร้อมยอดหนี้บีบหัวใจให้หล่นไปถึงตาตุ่ม สาม ไม่มีเงินเก็บสำรองไว้ในยามฉุกเฉิน เงินในบัญชีเข้าเร็วแต่หมุนออกเร็วเช่นกัน จนตัวเลขคงเหลือต่ำเตี้ย หากเกิดอุบัติเหตุกับตัวเองหรือสมาชิกในครอบครัว แล้วพบว่าไม่มีเงินสดเพียงพอจ่ายค่ารักษาพยาบาล ต้องหันไปพึ่งบัตรเครดิต หรือโทรหยิบยืมจากคนอื่น ขอให้เห็นไฟสีแดงกระพริบเตือนเลยว่า เข้าขั้นวิกฤตแล้ว เพราะไร้สภาพคล่องต้องรีบแก้วินัยทางการเงินด่วน สี่ ยอดหนี้แตะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ คุณผู้ฟังครับ ให้รวมหนี้ที่ต้องจ่ายต่อเดือนทั้งหมด เช่น ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าบัตรเครดิต หารด้วยรายได้ต่อเดือน แล้วคูณ หนึ่งร้อย ถ้าออกมาเกิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ทางเราขอบอกเลยว่า นี่คือสัญญาณอันตราย เพราะเงินเกือบครึ่งที่ได้เทให้หนี้เก่าหมด โดยที่ยังไม่รวมค่าภาษี ค่าประกันสังคม เงินสมทบเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือกบข.ที่ต้องควักอีกราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน และค่าใช้จ่ายรายวันอีกต่างหาก แบบนี้มีความเสี่ยงต้องกู้เงินมาใช้หนี้อีกต่อไป ห้า ดินพอกหางหมู กู้หนี้ใหม่ ผ่อนหนี้เก่า คุณผู้ฟังครับ เพราะรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่มีมากเกิน จนต้องไปหาเงินส่วนอื่น มาโปะหนี้ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่กดบัตรเงินสด หมุนเงินจากบัตรเครดิต หรือเข้าตาจนถึงขั้นไปกู้หนี้นอกระบบ แต่ก็ชำระหนี้ได้เพียงยอดขั้นต่ำ แถมต้องแลกกับดอกเบี้ยสูงปรี๊ด ถือว่าเป็นการหมุนเงินในทางที่ผิด เพราะไม่สามารถชำระหนี้หมดทั้งก้อนได้ เงินต้นไม่ลด แถมดอกเบี้ยพอกพูนไปเรื่อยๆ เป็นปัญหาหนักในที่สุด หก กลัวคนอื่นจะรู้ว่าเป็นหนี้ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวในครอบครัวเดียวกัน แม้ปัจจุบันใบเรียกชำระค่าใช้จ่ายต่างๆ จะพุ่งตรงเข้ามาในอีเมลแล้ว แต่ยังมีความกังวลว่าคนที่บ้านจะรู้หรือหากมีโทรศัพท์มาทวงหนี้ ก็จะเริ่มจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว สัญญาณแบบนี้บ่งบอกว่าตัวคุณเองก็รู้ว่าหนี้ก้อนนั้นเริ่มคุกคามหนัก จนควรรีบหาทางปลดออกให้ได้ เจ็ด หนี้ล้นจนมีผลต่อการใช้ชีวิต คุณผู้ฟังครับ หากเริ่มมีความเครียด เกาะกลุ่มกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ขาดสมาธิทำงาน เพราะมัวแต่คิดวิธีหาเงินมาจ่ายหนี้ก้อนโต อาการนี้ต้องเข็นเข้าห้อง ไอ ซี ยู รีบรักษาด้วยการหาวิธี ผ่อนชำระหนี้ให้เร็วที่สุด และที่สำคัญคือต้องปฏิวัติวินัยการใช้เงินใหม่ ห้ามใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอีกเป็นอันขาด คุณผู้ฟังครับ ถ้าพบสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเอง โปรดรู้ไว้ว่าชีวิตคุณกำลังเข้าสู่ระยะอันตรายอย่างยิ่ง ต้องคอยตีมือตัวเองแรงๆ ให้หยุดขยันช็อปเสียที ก่อนที่หนี้จะทำให้เราเสียใจ และทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ ข้อสังเกตเจ็ดสัญญาณ บ่งชี้คุณก่อหนี้เกินตัว ที่ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel นำมาฝากคุณผู้ฟัง และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel ในการทำคลิปต่อไป ขอขอบคุณครับ